สวัสดีวันที่ 25 กุมภานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:22 นาทีนะครับ แล้วเราจะมาดูตลาดกันต่อนะครับ วันนี้ผมคงไม่ได้มีออเดอร์อะไรมาให้ดูนะครับ เพราะว่าพอร์ตผมเนี่ยว่างเปล่าไปหมดแล้วนะครับ สาเหตุเกิดมาจากการ cut ทิ้งนะครับ เมื่อวานนี้ เอาจริงๆอ่ะพอร์ตนี้ก็ถือว่าเป็นพอร์ตที่ล้างไปแล้วนะครับ ถ้าผมไม่ hedging ไว้นะครับ ที่รอดมาได้เพราะการ hedging นะครับ ซึ่งหลอดรวมตอนนั้นน่ะที่ผมมีไม้อยู่ประมาณ 27 ไม้นะครับ หลอดรวมประมาณ 1.35 หลอดนะครับ แล้วผมก็โดนลากขึ้นไป ผมก็งงๆเหมือนกันนะครับว่ารอดมาได้ยังไงนะครับ สัปดาห์ล่าสุดนะครับที่คัดไปนะครับ เป็นราคาคัดกันตรงกลางนะครับ เลยทำให้การคัดเนี่ยเสมอตัวนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย จะเห็นว่า ไม้นี้นะครับ เป็นไม้ที่ช่วยชีวิตผมนะครับ135 นี่ถ้าคิดเป็น lot standard ก็คือ 1.35 นะครับ ผม hedging ไปในราคา 1963 นะครับ แล้วก็มาปิดตัวเองที่ 1963 เหมือนเดิมนะครับ ตอนนั้นน่ะพอร์ตผมเนี่ย เหลือ equity อยู่แค่ 500 เหรียญนะครับ จากเงิน balance เกือบ 10,000 เหรียญนะครับ เหลืออยู่แค่ 500 เหรียญ ซึ่งมันหมดหวังแล้วแหละ ในความคิดผมอะคือปกติเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะ hedging เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการ hedging เนี่ย ถ้าคุณทำผิดพลาดเนี่ยก็คือพอร์ตคุณก็เละเทะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ที่ผมทำเมื่อวานเนี่ยมันรอดมาได้ยังไงนะครับ แต่ลึกๆอ่ะ มันก็มาจาก mindset ของเราแต่แรกนะครับ ว่าโอเค จากราคานั้นแหละ ทองเนี่ยก็จะดีดไปช่วง 1945 นะครับ และที่ผมบอกว่าผมก็จะเปิดไม้เซลล์ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอมันถึง 1945 ปุ๊บเนี่ยตอนนั้นผมมีหลอตรวมอยู่ที่ 1.1 หลอตนะครับ อันนี้มาเล่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วผมก็ไปติดไม้เพิ่มอีก 5 ไม้นะครับ ก็กลายเป็นหลอตรวมอยู่ที่ 1.35 หลอตนะครับ พอมาเป็น 1.35 หลอตปุ๊บเนี่ย ผมก็ทนถือไป จนถึง 1963 เนี่ยนะครับแล้วเรารู้สึกว่าโอเค ราคามันจะไม่น่าจะหยุดอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็เงินใน balance เนี่ย ถ้าทนลากไปอีก แค่ 500 จุดเนี่ย ผมก็คงไม่น่ารอดนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ hedging ไปนะครับ และซึ่งมันก็จริงนะครับ ราคาดีดขึ้นไป 1970 จากนั้นเนี่ย ผมก็เลย ทำการตั้ง SL นะครับ SL หน้าไม้ กับไม้ที่ hedging ไปนะครับ ก็คือเปิดที่ 1963 ก็มา SL ที่ 1963 ราคาเดิมนะครับ เพราะคิดว่า ถ้าราคาทองขึ้นไปแล้วเนี่ย หากสถานการณ์ดีขึ้นน่ะยังไงมันก็ต้องทุบลงมานะครับ และมันก็คงจะทุบลงมาเร็วด้วย ก็เลยตั้ง SL หน้าไม้ไปนะครับ พอกลับมาดูอีกทีปุ๊บ SL ผมหลุดนะครับ แล้วตอนนั้นน่ะราคาทองมันย่อลงมา กลายเป็นว่า ผมก็เลยใช้ การ scalping นะครับ จะเห็นว่า 1.35 1.35 1.35 เนี่ยพวกนี้นี่คือการ scalping ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ scalping buy เพื่อที่จะล็อกทุนนะครับ พอไม้ที่ hedging เป็นกำไรปุ๊บผมปิด รอราคาทุบลงมาใหม่ จนเป็นพันเหรียญ ก็ hedging ใหม่ ราคาดีดขึ้นไปผมปิดไม้รอราคาทุบลงมาใหม่ก็ hedging ใหม่ แต่ผมมี limit ตรงที่ว่า โอเค ถ้าราคามันดีดกลับไปที่ 1963 อีกครั้งหนึ่งอ่ะ ผมก็ จะไป hedging ราคาเดิม งงไหมครับ กลายเป็นว่าช่วงที่มันย่อย่อลงมาเนี่ย ผมก็เอา margin เข้ามาในพอร์ต เก็บ balance ขึ้นมาเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วมีไม้สุดท้ายเนี่ยที่ผมเข้าไป hedging เนี่ย ผมต้อง cut ทิ้งนะครับ ประมาณ 697 เหรียญเนี่ยผมต้อง cut ทิ้งเพราะว่า คือจริงๆอ่ะการทำ hedging พวกนี้ เนี่ยณเมื่อวานนี้นะครับ ผมทำกำไรประมาณ 1,000 ดอลลาร์นะครับ ถ้ารวมไม้กันเนี่ย 1,000 ดอลลาร์นะครับ มันไม่ขึ้นต่อครับ มันลง พอมันลงปุ๊บเนี่ย ผมต้องคัดไม้นี้ทิ้งนะครับ คัดไปในราคา 1955 นะครับ กลายเป็นว่า กำไรที่ผมทำเมื่อวาน 1,000 เหรียญนะครับ ก็เลยเหลืออยู่แค่ 300 เหรียญนะครับ จากนั้นเนี่ยราคาก็ทุบลงมาทุบลงมานะครับ ซึ่งผมก็ ไม่ได้ไว้ใจมันเท่าไหร่นะครับ ผมก็กลัวมันจะกลับไปราคาเดิม step ต่อไปเนี่ย ก็คือผมก็เลยเอาไม้ที่ติดลบเนี่ย แล้วก็ไม้ที่กำไรเนี่ย ไม้ที่กำไรเนี่ย ก็คือไม้พวกนี้นะครับ ไม้ที่ผมเปิดในช่วง 1945 นะครับ พอมันกลับมาเป็นกำไรปุ๊บเนี่ย ผมก็ให้มันลากกำไรลงมานะครับ เพื่อมาคัดกับไม้ที่ติดลบนะครับ คัดกันตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะยุติเกมนี้นะครับ เพราะผมก็ ไม่มั่นใจว่าถ้าผมจะลากยาวไปถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ โดยที่ยังรักษา กำไรที่เคยทำมาทั้งหมดได้อยู่นะครับ 9,676 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ได้กำไรมาเพิ่มอีก 300 เหรียญนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งหมด 1 วันนะครับ และราคา ที่มันกลับตัวนะครับ เห็นไหมครับ 1881 นะครับเป็นจุดเคลียร์ follow buy นะครับ ดังนั้นเนี่ยราคาก็เลย rebound ขึ้นในช่วง 1881 นะครับ ไส้ตรงนี้ในแท่งนี้ไม่ได้เรียกว่าการ rebound นะครับ เกิดจากการปิด position ฝั่ง sell นะครับ คือ sell ที่โดนลากเนี่ย คนที่ sell ช่วงนี้โดนลาก พอราคากลับลงมาปุ๊บเนี่ย ปิด เหมือนผมเลยทำเหมือนผมเลย ทำเหมือนผมก็คือ พอตัวเองเสมอตัวหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ปิดกำไร ปิดเอาเสมอตัว ปิดเสมอตัว ปิดราคาก็ดึงขึ้นครับ ดังนั้นเนี่ย แท่งเนี้ย มันสะท้อนให้เห็นว่า ราคาจะลงต่อนะครับ มันก็เลยทำให้ TP ผมมีความหวังนะครับ ไม้ทั้งหมดเนี่ย 27 ไม้เนี่ย ผมเอาราคามารวมกันนะครับ แล้วก็หารด้วยจำนวนไม้เนี่ย ผมจะเจอจุดคัดตรงกลาง ดังนั้นเนี่ย ราคาที่เป็น 1892 เนี่ย มันเลยมีโอกาส ที่จะปิดได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่เหนือจุดที่ ตลาดจะลงมาเคลียร์ follow buy งงไหมครับ ถ้าพี่คนนั้นเนี่ย ที่เขาเม้นถามผมอะว่า TP ที่เท่าไหร่ ผมเคยบอกไปว่า 1881 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อยู่ในคอมเมนต์ใน TikTok นี่แหละ 1881 TP แรก TP ที่2 1862 หรือว่าอะไรเนี่ย ผมจำไม่ได้ละ แต่ 1881 อ่ะ มันจะเป็น TP แรกสำหรับไม้ sell นะครับ ที่ใกล้ที่สุด ดังนั้นเนี่ย ราคา 1881 เนี่ย มันอยู่ต่ำกว่า ราคา ของหลอต ราคาของ ทุกไม้ที่ผมรวม หลอตอ่ะ พูดเองก็งงเอง แต่เข้าใจเองนะ แต่งงที่จะพูดออกมา ก็กลายเป็นว่าโอกาสที่ผมจะปิด TP เสมอตัวเนี่ย มันก็มีนะครับ ผมก็เลยตั้ง TP ตั้งซื้อเซตทุกอย่างไว้หมดละ รอราคาลากลงมาอย่างเดียวครับ สุดท้ายราคาก็ลากลงมาจริงๆครับที่ 1881 แล้วก็ดีดกลับนะครับ ซึ่งมันก็เลยผ่าน TP ที่ผมตั้งไว้นะครับ สรุปเลยก็คือผมก็รอดมาอย่างหวุดหวิดนะครับ ถ้าถามว่าพอร์ตนี้ล้างไปหรือยังสำหรับผมนี่ก็ผมก็ถือว่าล้างนะ ที่รอดมาได้นี่ก็ดวงล้วนๆนะครับ อย่างที่บอกเวลาโดนทองลากแล้วเนี่ย คือถ้าคุณไม่มีเงิน 10,000 ดอลลาร์ 15,000 ดอลลาร์เนี่ยคุณอย่าไปเทรด อย่าไปเทรดเลย ลากที 9,000 จุด 10,000 จุดอย่างเงี้ย ต่อให้คุณเข้าในจุดที่มันโอเคที่สุดนะครับ คุณก็ต้องเผื่อไว้เลย 10,000 จุด 10,000 จุด 15,000 จุด 20,000 จุด คุณเผื่อไว้เลย เวลาที่คุณจะเทรดหน้า sell เนี่ย เอาเป็นว่าผมก็ ขอบคุณตัวเองก่อนเลยหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผม คิด แล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก เพื่อที่จะอยู่รอดมาอธิบายอะไรบ้าๆบอๆแบบนี้ได้ต่อนะครับ ตอนนี้ผมอาจจะต้องหยุดพักสักระยะนึงนะครับ เพราะว่าสถานการณ์มันก็ไม่ปกตินะครับ เหมือนตัวเองเนี่ยไปรบกับเขาด้วยเหมือนกันนะครับ เมื่อคืนนี้ ไม่ได้นอนเหมือนกันนะครับ ข้าวไม่ได้กินนะ เอาเป็นว่าถ้า มีอะไรใหม่ๆ ผมจะมาอัปเดตนะครับ